สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการดัดท่อนะครับ เป็นการดัดหลบมุมเสานะครับ มาชมกันเลยครับ คือในงานเดินท่อ pvc เนี่ยครับ งานจริงเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเสาแบบเนี้ย เราก็ต้องทำการดัดหลบนะครับ หรือบางคนไม่ดัดหลบก็อาจจะใช้เป็นเนี่ย เฟกออน โค้งไปตามรูปร่างแบบนี้นะครับ แบบนี้ ใช้อันเนี้ยมันก็ รวดเร็วดีเวลาทำอะ แต่ผมคิดว่าเวลาร้อยสายอะ มันทำลำบากครับ ผมจะใช้วิธีการดัดนะครับ คือลักษณะการดัดจะมาแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ดัดหลบมาอย่างนี้ แล้วก็มาแบบนี้ อันดับแรกก็ วัดก็เลยว่ามัน ต้องใช้ระยะเท่าไหร่ เนี่ยมันจะไปอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ประมาณสี่สิบเซนนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นท่อยี่สิบมิลนะครับ อันนี้เป็นเศษท่อที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็มาสาธิตให้ดูนะครับ สี่สิบเซน อ่าเดี๋ยวผมวัดออกมาสัก ยี่สิบเซนก่อน เพื่อให้เวลาเราจับดัดอ่ะ มันจะได้ ง่าย เพราะถ้าเกิดสั้นปุ๊บน้ำน้ำหนักในการ จับดัดมันจะยาก ถ้ายาวมันยิ่งดัดง่าย อ่ายี่สิบเซนนะครับ ก็มาร์กไว้ แล้วก็วัดไปเลย ที่เรา ที่เราวัดเมื่อกี้สี่สิบเซน นี่ครับสี่สิบเซน สี่สิบเซนนะครับ อันนี้สปริงยี่สิบมิลนะครับ ที่ผมใช้ดัดในงานจริง ก็ ที่เรา mark ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย อ่าแล้วก็ใช้เข่าดัดแบบนี้นะครับ เข่าดัดตรงที่เรา mark ให้มัน กลึง ก็ดัดมา ปึ๊บ ไม่ต้องถึงเก้าสิบนะครับ แค่งอประมาณหนึ่ง แล้วเราก็ ลองเทียบดูนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องดัดอีกข้างนึง ต้องใส่สปริงอีกข้างนึงนะครับ นี่นะครับมุมนี้นะครับจับให้มันตรงนะครับ แล้วก็ดัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองลองลองหาอะไรที่มันเทียบดูอะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นกระเบื้องเนี่ย มันยังไม่ได้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ เราก็หักเพิ่ม ปึ๊บ หักเพิ่มข้างละหน่อย นี่ครับหักเพิ่ม อ่าแล้วก็ลองเทียบดู อ่าเนี่ยมันจะ เป็นฉากพอดีอ่ะตรงนี้ก็คือเป็นมุมเสาที่เราดัดหลบถ้ามันหักเกินไปปุ๊บเราก็คืนนิดนึง ให้มันพอดี เนี่ยอันนี้ได้แล้วนะครับ เวลาเรามาใส่ในงานจริงปุ๊บมันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับมันจะหลบข้ามเสาเลยเวลาเราร้อยปุ๊บมันจะไม่ยาก ก็ประมาณนี้นะครับ